มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
วันที่ฟ้า
มีอะไรเท่าไร
ส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิ ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนคำคงเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำหนัดนั้นเสถียรสถานไม่หวั่นไหว
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ว่างเปล่าสลายดับีสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ
จากเจ้าชายสุ
เรามาพบพระศึกษาชีว
มาทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
แค่ก้าวไปเห็นเลยหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกรากิริยา
ความสุขโชคด
เข็นกายจนี
จะเป็นของเรา
ไว้ร้อยร้อยสุดสมเมต
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
นา แล้วจะเกิด
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ไม่ใช่หนทางสุด
ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตาได้เล่าถึงเวสสันดรชาดก เรื่องราวของพระเวสสันดรโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นชาติสุดท้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะมาเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็บำเพ็ญ ชาติการเป็นพระเวสสันดรนี่แหละ เกิดเป็นพระเวสสันดรบำเพ็ญทานอย่างยิ่งใหญ่ ทั้ง13กันมาถึงกันที่9แล้ว กันที่9คือกันอะไรทราบบ้างไหมทราบบ้างไหม กันที่9ก็คือกันมัทรีกันมัทรีนี้ประดับประดาไปด้วย90พระคาถา เป็นกันที่นางเอกปรากฏตัวแล้ว จริงๆก็ปรากฏมาตลอดทุกกันทุกกันแต่กันนี้ก็จะเด่นหน่อย กันมัทรีนี่ใครที่บูชากันมัทรีเป็นเจ้าภาพบูชากันมัทรี ฟังเทศกันมัทรีก็จะได้รับอานิสงส์คือประโยชน์ ที่เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจมากมาย ในส่วนที่เป็นอานิสงส์เกี่ยวกับการ สร้างสมบุญกุศลคุณงามความดี เมื่อเราบูชาการเทศกันนี้แล้ว เกิดในภพในชาติใดๆเราก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีรูปสวยรูปงาม มีลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้สามีดีถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ภรรยาที่ดีมีความซื่อสัตย์เหมือนพระนางมัทรีเลยทีเดียว เรื่องราวก็เกี่ยวกับพระนางมัทรี ตอนกลางคืนก็นอนฝันร้ายแล้วนอนฝันร้ายตื่นเช้าขึ้นมา ก็รู้สึกไม่สบายอกสบายใจวุ่นวายอยู่ในจิตในใจ เรียกว่าไม่สบายใจเหมือนทุกๆวันนะ ตอนเช้าเมื่อทำกิจอะไรต่างๆเรียบร้อยจะออกไปหาอาหาร อาหารก็คือผลหมากรากไม้ ก็สั่ง กันหาชาลีว่ากันหาชาลีอย่าไปเล่นไกลนะลูกนะ อย่าไปเล่นไกลนะให้อยู่กับ เสด็จพ่อให้อยู่ใกล้ๆอาสมอย่าไปเล่นไกล เดี๋ยวสัตว์ร้ายมันจะมาคาบไปหรือคนใจร้ายอาจจะมาแถวๆนี้ก็ได้ มาจับลูกไปให้อยู่กับเสด็จพ่อนะลูกนะกันหาชาลี กันหาชาลีก็รับปากเสด็จแม่แล้วก็อยู่เล่นกันอยู่แถวๆอาสมนั่นแหละ พระนางมัทรีก็หาบนะหาบตะกร้า เดินเข้าป่าไปรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายอกสบายใจเดินไปหาผลหมากรากไม้ทุกๆวันผลหมากรากไม้นี่เดินไปไหนก็จะเจอหมดนะเจอหมดมะม่วงสุกบ้าง มะขามหวานกล้วยอะไรต่างๆส้มก็จะเจอตลอดนะแต่วันนี้ไม่รู้มันหายไปไหนผลหมากรากไม้ตรงไหนที่เคยไปมันก็มีแต่มันมีแต่ใบไม่มีลูกไม่มีผลเลยก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ายิ่งเดินไกลออกไปเรื่อยนะ แดดกล้ามาเรื่อยๆก็รู้สึก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ลมก็แรงด้วยมีลมพายุด้วยก็ไปหลบตาม ต้นไม้ใหญ่บ้างตามก้อนหินหลบลมหลบพายุมันไม่รู้เป็นยังไงวันนี้นะ ก็เลยได้ผลไม้บ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากเหมือนทุกๆวัน ขากลับมาทีนี้ตะวันบ่ายคล้อยขากลับมาเดินทาง มาถึงทางแยกที่จะไปอาสมตรงนั้นมันเป็น ช่างง่อนหินก็ในตรงทางนั้นน่ะก็มีสัตว์ร้าย3ตัวมานอนตัวใหญ่เลยมีพญาราชสีห์นะพญาเสือโคร่ง นะพญาเสือเหลืองนะสามเสือเลยสามเสือหนึ่งสิงห์มานอนขวางทางอยู่ นะพระนางมัทรีก็ตกใจอ้าวพ่อเสือแม่เสือพ่อสิงห์มานอนอยู่นี่ทำไมเนาะขอทางหน่อยจ้าขอทางหน่อย นะพระนางถึงกับก้มลงกราบนะกราบสัตว์ร้ายทั้ง3ตัวจริงๆสัตว์ร้ายทั้ง3ตัวนี้ก็คือเทวดาจำแลงแปลงร่างมาขัดขวางทางพระนางมัทรีไว้ไม่ให้รีบกลับไปอาสมเพราะให้พระเวสสันดรได้บำเพ็ญทานได้เต็มที่ วันนี้พระเวสสันดรได้บริจาคชาลีกันหาให้เป็นทานแก่ตาเฒ่าชูชก นะก็ ทิ้งระยะเวลาไปพอสมควรแล้วพญาราชสีห์พญาเสือโคร่งเสือเหลืองก็พากันเยื่องย้ายเข้าไปในป่าพระนางก็หาบตะกร้าเดินมาจนค่ำมืดกว่าจะถึงอาสมก็ร้องเรียกหาลูกมันเงียบเชียบผิดสังเกตในกันหาชาลีอยู่ในลูกกันหาชาลีอยู่ในลูก มาหาแม่เร็วแม่ลูกเร็วไม่ได้ผลหมากรากไม้ที่ลูกชอบใจมาเอามาเอา เงียบนะไม่มีเสียงตอบรับจากการหาชาลีไม่มีเสียงตอบเลย ร้องเรียกก็วิ่งไปหาพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็นั่งสงบนิ่งอยู่ นั่งสงบนิ่งอยู่ก็ พระนางมัทรีก็ถามพระเวสสันดรว่าพระองค์เห็นลูกของเราหรือเปล่ากันหาชาลี เห็นหรือเปล่าพระนางก็โศกเศร้าสะอึกสะอื้นพระเวสสันดรนิ่งเฉยนะ นิ่งเฉยเลยนะ นิ่งเฉยร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้แล้วพระเวสสันดร พระเวสสันดรก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอมัวแต่ไปคบชู้สู่ชายอยู่คงจะไปเจอวิชยาธรที่ไหนหรือเปล่าแล้วก็กลับมืดๆค่ำๆอย่างนี้เนี่ยพระนางมัทรีนี่กำลังโศกเศร้าอยู่สะอึกสะอื้นสลบเลยได้ยินคำพูดเช่นนี้โอ้โหอุตส่าห์ไปหาผลหมากรากไม้อยู่ด้วยกันมา6 เดือน 7 เดือนอยู่ในป่าเนี่ย ไม่เคยที่จะประพฤตินอกใจทำไมพระเวสสันดรมาพูดอย่างนี้นางก็สลบสลายเลยนะสลบสลายล้มลง พระเวสสันดรก็ ประคองพระนางมัทรีมานอนบนตักตัวเอง แล้วก็เอาน้ำมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้พระนางมัทรีก็ฟื้นคืนขึ้นมา พระเวสสันดรก็บอกว่าอ๋อที่พี่ดูด่าว่ากล่าวไปนี่ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้พูดจริงๆไม่ได้พูดจริงๆนะเพื่อให้พระนางได้เกิดความทุกข์ความโศกความเศร้าก็หาไม่ได้ ลูกทั้งสองของเรานั้นพี่ได้บริจาคให้กับตาธามเผ่าชูชกแล้วขอให้น้องได้อนุโมทนากับพี่ด้วยเพื่อพระโพธิญาณสัมมาสัมโพธิญาณของพี่นะเราได้ช่วยเราได้บริจาคลูกของเราสองคนแต่ว่าเราก็จะได้ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารหลุดพ้นจากความทุกข์ขอให้น้องได้อนุโมทนากับพี่ด้วยนะ พระนางมัทรีก็อนุโมทนาสาธุกับพระเวสสันดร นางมัทรีก็เข้าใจแล้วทีนี้ เนี่ย เรียกว่าพระนางมัทรีนี่เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามกับพระเวสสันดร ไม่โกรธเคืองพระเวสสันดรแล้วเข้าอกเข้าใจว่าลูกที่ลูกหายไปไม่ได้หายไปไหนแต่ว่า พระเวสสันดรได้บริจาคให้กับตาพราหมณ์เฒ่าชูชกนะ นี่แหละเรื่องก็จบลงตรงนี้แหละ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันพระนางก็สงบจิตสงบใจนะคิดถึงลูกอยู่นึกว่าลูกจะเป็นยังไงเนาะระหว่างทางจะหิวนมหรือเปล่าเนาะนะจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขนาดไหนเนาะเนี่ย เพราะฉะนั้นในกัณฑ์มัทรีนี่เราก็จะเห็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกว่ามีความรักมีความห่วงใยขนาดไหน ท่านได้กล่าวไว้บอกว่าอันรักใดไหนเล่าเท่ารักของคุณแม่เนี่ย รักใดเล่ารักแท้เท่าแม่รักผูกสมัครรักนั่นมิหวั่นไหวห่วงใดเล่าเท่าห่วงดังดวงใจที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกคราเนี่ยเห็นไหมความรักของแม่เป็นความรักสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ เห็นลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีอกดีใจถ้าไม่เห็นก็ร้องห่มร้องไห้เป็น มีความทุกข์มีความโศกความเศร้านี่ความรักของแม่เป็นความรักที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ คอยฟูมฟักดูแลเลี้ยงดูลูกด้วยความทุกข์ยากเหนื่อยยากเพราะฉะนั้นลูกทั้งหลายก็ต้องมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ตัวเองรักพ่อรักแม่เหมือนกับเรารักพ่อรักแม่ตอนเด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาก็ต้องรักพ่อรักแม่เชื่อฟังพ่อแม่ด้วย ลูกหลานของเรานี่ที่จะมีชีวิตรอดปลอดภัยนี่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตต้องมีความกตัญญูกตเวทีว่านอนสอนง่าย เรียกว่าเชื่อฟังคำสั่งคำสอนของพ่อแม่ พ่อแม่คนใดเลี้ยงดูลูกด้วยคำสั่งคำสอนไม่ได้เลี้ยงดูลูกด้วยเงินทองอย่างเดียวเอาเงินให้อย่างเดียวเอาเงินเลี้ยงให้อย่างเดียว ลูกคนนั้นก็จะเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงมีธรรมะอยู่ในจิตในใจเนี่ยเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกสมัยใหม่นี้มันเลี้ยงดูค่อนข้างยากเหลือเกินแต่มันก็ไม่ยาก เกินความสามารถของเราถ้าเราประคับประคองเลี้ยงเขาดูแลเขาเข้าอกเข้าใจเขา มันก็จะประสบผลสำเร็จได้หลวงตาเห็นหลายๆคนน่ะเลี้ยงดูลูกด้วยความฟูมฟักทนุถนอม เรียกว่า ดูแลสั่งสอนอบรมแนะนำอย่างดีเลยมาโรงเรียนเนี่ยใช้แค่10 บาทนะหลวงตาเห็นหลายๆคนแต่บางคนหมด ได้มา100ก็หมด100ได้มาเท่าไหร่ลูก100หมดยังหมดแล้วขออีกหน่อยหลวงตาไม่พอเลยนะบางคน10 บาทใช้ได้ทั้งวันเลยเนี่ยเห็นความประหยัดเห็นความสำคัญของเงินที่ตัวเองมีอยู่เห็นความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าของพ่อของแม่ที่ทำงานเพื่อลูกเนี่ยถ้าเราเลี้ยงดูลูกฝึกฝนอบรมลูกอย่างนี้นี่เขาก็จะอยู่ได้ในสังคมซึ่งอนาคตต่อไปข้างหน้ายิ่งจะมีการแข่งขันมากยิ่งขึ้น ถ้าเราปลูกฝังลูกของเราให้อยู่ในศีลในธรรม ปูพื้นฐานไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเราก็จะได้ลูกที่ดีมีความกตัญญู อย่างเหมือนอย่างกันหาชาลีนี่ที่พระเวสสันดรบริจาคให้กับตาพราหมณ์เฒ่าชูชกเนี่ยก็ไม่ได้ฝืนคำสั่งของพ่อเรียกว่าพร้อมที่จะไปเป็นคนรับใช้ของตาพราหมณ์เฒ่าชูชกแต่ถ้าบางคนเนี่ยรู้อย่างนั้นไม่อยู่แล้วเนี่ย ไม่อยู่แล้วหนีพากันหนีไปแล้วทั้งลูกสาวลูกชายหนีไปแล้วแต่ว่ากันหาชาลีเป็นลูกดีมีความกตัญญู เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายเอาเยี่ยงเอาอย่างนะเอาเยี่ยงเอาอย่างกันหาชาลีสตรีทั้งหลายก็เอาเยี่ยงเอาอย่างพระนางมัทรีซึ่งเป็นภรรยาที่ดีของพระเวสสันดรมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจต่อกันให้เกียรติซึ่งกันและกันทำดีก็อนุโมทนาบุญด้วยกันอย่างนี้ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขมีความเจริญมีความร่มเย็นร่วมกันตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร